โกคาร์ทคันแรกของเรานะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ฮะ โกคาร์ทไม่มีโช้คนะครับ ไม่มีระบบโช้ค ไม่มีระบบการสะเทือนนะครับ เราไว้ขับเล่นตามพื้นปูน มันใส่ล้อ drift ใส่อะไรได้ แต่ล้อ drift โคตรแพงเลยจะบอกให้ <laughs> ผมลองดูก็เลยใช้เป็นล้อธรรมดานี่ก่อนครับ ล้อ drift สี่ล้อนะผมไปดูใน Shopee แม่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันนะพร้อมกระทะมันนะ โอ้โห สุดเลย อะไหล่แต่งมันแพงจริง แล้วก็เพลานี่ อันนี้เป็นเพลาธรรมดาแล้วมันมีเพลา ซี เอ็น ซี ด้วยนะ เพลานั่นก็แพงไปอีก เฉพาะเพลาล่อไปสี่ห้าพันนะ เออ ถึงว่าเขาทำขายกันคันละสี่ห้าหมื่น พอมันเราดูแล้วมัน อะไรมันของแต่งของเล่นมันเยอะ แต่ราคาก็แพงเหมือนคนแต่งมอไซค์ฮะ ก็เป็นของเล่นชนิดหนึ่งสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ขับระบายอารมณ์ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้วิ่งดูแล้วครับ แต่เราไม่มีล้อ drift จะลอง drift อันนี้ดู น่าจะเปลืองดอกยางเหมือนกัน ทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมทำระยะห่างล้อหน้ากับล้อหลัง <laughs> ค่อนข้างจะห่างกัน เพราะด้วยความเข้าใจผมคิดว่ามันเป็นเพลาไม่ได้เพลาอิสระ แล้วเดี๋ยวพอมัน พอมันเลี้ยวเนี่ย ถ้ามันเป็น ถ้าล้อมันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันอาจจะขืนได้ แต่ไม่รู้ผมคิดถูกหรือคิดผิด เราก็ลองดูก่อนนะฮะ ส่วนตัวโครงนี่จะมีเหล็กสองส่วน ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหล็กนิ้ว ข้างบนก็จะเป็นหกหุนดัด เสริมความแข็งแรง เข้าโค้ง ดัดโค้งดัดอะไรก็กว่าจะเสร็จ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ทำง่ายๆมองดูเหมือนมันไม่มีอะไร แต่พอจับหยิบมาจับมาทำจริงแล้ว เอ้ย มันไม่ได้ธรรมดานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ลองเทสกันก็การวางเครื่องอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้ อุปกรณ์ก็จะครบแล้วประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะลองบวกตัวเลขทำโครงเข็นได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็พร้อมเครื่องยนต์นี่เท่าไหร่ เป็นล้อธรรมดาเท่าไหร่ ล้อ drift เท่าไหร่ มันโอ้โห มันต้องเลือก option ใส่อะมัน option มันเยอะจริงๆ ลองไปกดดูของมันต่างๆ ก็เยอะ อย่างเบาะอันนี้มันไม่ใช่เบาะนะเบาะเขานิยมใช้เป็นเบาะพลาสติก อันนี้ผมเอาเบาะรถตัดหญ้ามาใส่ ก็จะเนี่ยทรงก็จะประมาณนี้ ไม่เหมือนใคร แล้วแต่ดีไซน์ของใครของมัน มันเป็นเหมือนผลงานของใครของมัน แต่ของผมมันใส่โครงดัดเยอะหน่อย ผมยังว่าจะแต่งเพิ่มอยู่นะเนี่ย <laughs> ดูด้านหน้ามัน หน้าก็จะเป็นทรงนี้ ผมทำให้แบบด้านหลังนี่จะยกแบบจะทิ่มลงด้านหน้านิดนึง เพราะผมชอบว่าชอบทรงแบบนี้ ก็จะทำให้มันเท่ากันทั้งหน้าหลัง ความสูงผมดูแล้วมันดูไม่สวยยังไงก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมชอบอย่างนี้ เดี๋ยวลอง ไว้ขับเล่นพื้นปูน ถ้าเป็นพื้นดินลูกรังก็น่าจะฝุ่นหน่อย แต่ลองสตาร์ทดูแล้วก็ เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> น่าจะเร็วเหมือนกันนะขี่ไปเอาของนี่น่าจะรวดเร็วทันใจ